สวัสดีค่ะ อุดมรักษ์พิษณุโลกนะคะ วันนี้เราจะส่งมอบรถอย่างเป็นทางการนะคะ เป็น เอส เจ็ดร้อย แต่งเป็นหน้า เก้าร้อย นะคะ เป็นสีพิเศษ เป็นสีน้ำเงินแก้วเลยนะคะ สวยๆเลย เครื่อง อี สิบสาม ซี นะคะ เทอร์โบลมนะคะ ร้อย สี่ร้อยสิบสี่แรงค่ะ
สวัสดีครับ เอาสตาร์ทดิ
ยางใหม่กระทะใหม่นะคะ สวยๆเลยค่ะ ต่อกระบะดัมใหม่นะคะ ต่อเป็นระบบใหม่ให้แล้วนะคะ พร้อมระบบลากลูก แล้วก็เป็นดัมลูกด้วยนะคะ สุดพิเศษเลยนะคะ สวยๆเลยลากดินได้นะคะ ต่อคอกนี่ ลากอ้อยได้สวยๆเลยค่ะ คันนี้ลูกค้าใช้งานแบบเอาไปลากอ้อยนะคะ ลูกค้ามาจากชัยภูมินะคะ มาแต่เช้าเลย คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคะ มีระบบไฟแนนซ์ให้ด้วย ภายในคันนี้เป็น วี ไอ พี ค่ะ นะคะ ยางใหม่กระทะใหม่นะคะ ราคาน่ารักน่ารักนะคะลูกค้า สนใจสอบถามได้
มันต้องรอลมก่อน
อยากได้แบบไหนสไตล์ไหนนะคะ
ไม่ไปไหนแล้ว
สวยๆเลยนะ ราคาก็ไม่แรงค่ะลูกค้า เหมาะแก่การลงทุนในยุคนี้นะคะ
น้ำมันหมดมันก็ยังไม่ลุก
เรามีทีมงาน service นะคะ หลังการขายลูกค้ามั่นใจได้นะคะ
แล้วก็นี่นะผมบอกเดี๋ยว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 ผมบอกว่า
ฝากติดตามผลงานอู่ลมรักด้วยนะคะ
น้ำมันหมดแล้วสตาร์ทยังไงอะไรยังไงเพราะว่าอย่าปล่อยให้น้ำมันหมดไว้เนี่ยสตาร์ทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อยู่ตรงสี่แยกดงประโดกค่ะ จัดหารถนำเข้า เอส เจ็ดร้อย นะคะ จะต่อเป็นกระบะเทรลเลอร์ท้ายลาด หรือจะต่อเป็นดัม ต่อพ่วงนะคะ พูดคุยกันได้
สามสี่เนี่ยมันจะมีระบบมา นะไม่ใช่ยึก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 แป๊บเดียวไม่ได้มันยึกยาว อ่า เพราะงั้นแค่นี้แหละ
คันนี้ไปชัยภูมินะคะ
ไม่รถไปว่าขออย่าให้น้ำมัน
ฝากติดตามด้วยนะคะอู่ลมรักพิษณุโลก
น้ำมันหมดแค่นี้
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด หก สอง หก หนึ่ง ศูนย์ นะคะ พูดคุยกับช่างน้องได้นะคะ อู่รวมรักพิษณุโลก
ทำตายได้เพื่ออะไร
สวัสดีค่ะ